BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ชมทุกท่านนะคะ สู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน BREYTON SURE ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำรถเข้าใหม่ค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆนะคะ แค่สีสันก็กินขาดแล้วค่ะ คันนี้เป็น BMW X6 xDrive 40i M Sport G06 ค่ะ ปี 2022 เลขไมล์น้อยมากๆ 36,000 กิโลเท่านั้นค่ะ กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ 3,399,000 บาทเท่านั้น ราคานี้หนูบอกเลยถูกที่สุดในตลาดแล้วค่ะ ไม่เชื่อลองไปเช็คดูนะคะ ในส่วนของด้านหน้าจัดเต็มเลยค่ะ ด้วยกระจังหน้า Iconic Grille ได้เป็นโลโก้ BMW ครบรอบ 50 ปีอีกด้วย ไฟหน้า BMW Laser ค่ะ ชุดแต่ง M Sport รอบคัน รวมไปถึงกล้องรอบทิศทาง 360 องศา มาดูล้อแม็กกันดีกว่าค่ะ ได้เป็นล้อแม็กขนาด XL นะคะ R22 นั่นเอง ลาย Double Spoke เท่ๆ แบบนี้เลยเข้ากับตัวรถสุดๆ ไปเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็มีกล้องมาให้ค่ะ รวมไปถึงกระจกมองข้างระบบ Blind Spot มีมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบ Comfort Access นะคะ เข้าออกประตูแบบอัจฉริยะนั่นเองค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ มาพร้อมกับเบาะหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาล Vernasca แบบดีไซน์ Perforated ค่ะ ก็จะเป็นแบบเจาะรูระบายอากาศแบบนี้เลย สวยหรูหราสมฐานะเป็น BMW X6 อย่างแน่นอน เบาะปรับไฟฟ้านะคะ Memory Seat 2 ตำแหน่ง พร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง M Sport ได้เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ มีระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift มาให้ รวมไปถึงได้หน้าจอชุดมาตรวัดแสดงผลเนี่ย เป็นแบบ BMW Light Cockpit Professional Full Digital เลยค่ะ สามารถดูฟังก์ชันต่างๆ ผ่านหน้าจอแสดงผลได้เลยค่ะ ระบบ Head Up Display มีมาให้นะคะ แล้วก็หน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้ว เป็นระบบ Touch Screen รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto และก็ยังมี Navigator ในตัวด้วย คันนี้ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะคะ หรือว่าสั่งงานด้วยการเคลื่อนไหวของมือนั่นเอง Gesture Control นะคะ สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเลยค่ะ รวมไปถึงแอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับแยกอิสระแบบ 4 โซนค่ะ มาดูต่อในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเคลือบ Kevlar สวยมากๆค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัว Wireless Charger ค่ะ ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะคะ รวมไปถึงที่เก็บแก้วน้ำแบบรักษาอุณหภูมิค่ะ เก็บความเย็นได้หรือว่าจะเป็นระบบอุ่นก็ได้ค่ะ ในส่วนของคอนโซลเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด แล้วก็ได้เป็นจอย iDrive นะคะ ควบคุมหน้าจอนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่ค่ะ เป็นโหมดการขับขี่ด้วยกัน 3 โหมดนะคะ Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ ช่วงล่างของเขาก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive Control นั่นเองค่ะ ปรับสภาพตามพื้นถนนให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ระบบฟังก์ชัน brake hold มีมาให้ค่ะ รวมไปถึงคันนี้ก็สามารถปรับโช้คด้านล่างได้อีกด้วย ปรับให้นิ่มได้ ปรับให้แข็งได้ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ยังไม่พอค่ะ ออปชั่นเยอะมากๆเลยนะคะ หนูพูดไปเริ่มคอแห้งแล้วค่ะ ด้านบนหลังคา panoramic sunroof ค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เขาก็ยังมาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศบนหลังคา Panorama Glass Roof Sky Lounge ชื่อเขาแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟ ambient light 64 เฉดสี สามารถปรับเฉดสีได้รวมไปถึงลำโพงค่ะ เครื่องเสียงของคันนี้เป็น Harman Kardon สวยหรูหรามากๆ ออปชั่นจัดเต็มหนูพูดไม่หมดเลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กัน ราคามือหนึ่งป้ายแดง 5,490,000 บาท สูงไปใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้จับต้องได้ในราคาเบาๆมากๆค่ะ 3,399,000 บาท และเรามั่นใจค่ะ เราตั้งถูกที่สุดในท้องตลาดอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มีแอร์มาให้ด้านหลัง แล้วก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้ ช่องเก็บของทุกอย่างมีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ซื้อได้ซื้อค่ะ มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นมาไวไปไวนะคะ ในส่วนของท้ายรถได้สปอยเลอร์หลังถึง 2 ชั้นเลย ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED ยาวเลยค่ะ รวมไปถึงชุดแต่ง M Sport ท่อคู่เสริมโครเมียมแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access อีกด้วยนะคะ ด้านในกว้างขวางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ 580 ถึง 1,300 ลิตร เมื่อพับเบาะนั่นเองค่ะ คันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ซื้อได้ซื้อถูกใจรีบซื้อเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3.0 เทอร์โบ เครื่อง 2,998 ซีซี 340 แรงม้า 450 นิวตันเมตร แรงม้าแรงบิดเยอะมาก ๆ เลยนะคะ อัตราเร่งดีขับสนุกอย่างที่ยินบอกเลยค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะนี้ก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ X-Drive นั่นเอง พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเนี่ยขับมันขับสนุกอย่างแน่นอน และใครที่สนใจคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ 200,000 กิโลค่ะ และ BSI 100,000 กิโล หมดพร้อมกันเลยค่ะ วันที่ 6 เดือน 7 ปี 2070 ซื้อไปได้ราคาถูกแล้ว ยังมาพร้อมกับ warranty BSI ครบเลยค่ะ ซื้อไปสบายใจอย่างหายห่วงแน่นอน สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD 9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ยินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
สวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ได้ตั้นชัวร์รถไฟพรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 BEYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BEYTON SURE คือคำตอบที่ใช่ชัวร์